สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองเรื่อง มวลของวัตถุมีผลต่อระดับเสียงอย่างไรนะคะ การระบุปัญหาคือ แหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลต่างกัน จะให้ระดับเสียงที่ต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ สมมุติฐานของการทดลองครั้งนี้ก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลแตกต่างกันจะให้ระดับเสียงที่ต่างกัน โดยแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลมากกว่า จะให้เสียงต่ำกว่าค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครู Kallayanee จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องระดับเสียงในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า นะคะ ปัญหาของเราก็คือ วัตถุที่มีมวลแตกต่างกันจะให้ระดับเสียงที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะคะ โดยกิจกรรมนี้คุณครูได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ขวดแก้วจำนวนสามใบนะคะ สอง น้ำผสมสีผสมอาหารนะคะ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สาม ตะเกียบโลหะ หนึ่ง อันนะคะ สี่ กรวยพลาสติกนะคะ หนึ่ง อันค่ะ วิธีการทดลองของเรามีดังนี้นะคะ ขวดใบที่หนึ่งไม่ใส่น้ำนะคะ ขวดใบที่สองเราจะเติมน้ำลงไปครึ่งขวดนะคะ ขวดใบที่สามเราจะเติมน้ำลงไปเต็มขวดค่ะ มาดูวิธีการทำการทดลองกันเลยนะคะ เติมน้ำลงไปในขวดใบที่สองนะคะ ครึ่งขวดนะคะ สำหรับใบที่สามเราก็จะเติมลงไป เต็มขวดค่ะ เต็มขวดนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ให้เต็มขวดไปเลยนะคะ เต็มขวดพอดีเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ตะเกียบนะคะ เคาะที่ขวดทั้งสามใบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อ่าเราก็จะมาฟังเสียงกันนะคะ จะเกิดเสียงเป็นอย่างไรนะคะอ่าเราจะเคาะที่ขวดใบที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือขวดที่ไม่มีน้ำเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะ ต่อไปเป็นขวดใบที่สองค่ะ ขวดใบที่สอง ที่ไม่มีน้ำนะ ที่มีน้ำครึ่งขวดนะคะ ทีนี้ น้ำครึ่งขวดค่ะ ต่อไปเป็นขวดใบที่มีน้ำเต็มขวดค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ เด็กๆ เสียงที่เราได้ยินนะคะ จากขวดทั้งสามใบ นักเรียนได้ยินเสียง ที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร อย่าลืมนะคะ บันทึกผลลงไปในตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ในกิจกรรมที่สองนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ ฟังเสียงอีกครั้งนะคะเด็กๆ จะได้เห็นชัดๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากการทดลองพบว่า ขวดที่ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ จะมีมวลน้อย เมื่อเคาะจะทำให้เกิดการสั่นด้วยความถี่สูง ทำให้เกิดเสียงสูงนะคะ ขวดที่ใส่น้ำเต็มขวดจะมีมวลมากที่สุด เมื่อเคาะจะทำให้เกิดเสียงด้วยความถี่ต่ำ แล้วก็จะได้ยินเสียงต่ำนะคะ อีกครั้งค่ะ ชัดเจนไหมคะ สำหรับการทดลองนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมการทดลองกันนะคะ คำถามของเราก็คือ หนึ่ง ขวดน้ำที่มีมวลมากที่สุดคือ ขวดน้ำหมายเลข สาม นะคะ ขวดน้ำที่มีมวลน้อยที่สุดคือ ขวดน้ำหมายเลข หนึ่ง ค่ะ ขวดน้ำที่ให้เสียงต่ำที่สุดคือ ขวดน้ำหมายเลข สาม ค่ะ ขวดน้ำที่ให้เสียงสูงที่สุดคือ ขวดน้ำหมายเลข หนึ่ง ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไป เราจะไปสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ จากการทดลองสรุปได้ว่า ขวดที่ใส่น้ำเต็มขวดมีมวลมาก เมื่อเคาะจะสั่นด้วยความเร็วต่ำ ทำให้เกิดเสียงต่ำ ส่วนขวดที่ไม่ใส่น้ำ มีมวลน้อย เมื่อเคาะจะสั่นด้วยความเร็วสูง ทำให้เกิดเสียงสูง ดังนั้นแหล่งกำเนิดเสียงที่มีมวลมากจะให้เสียงที่ต่ำกว่าค่ะ เป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้เลยนะคะ เก่งมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ